Hello Hello สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดในเกม survivalcraft ในวันที่ 2 อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โห วันแรกได้เสียชีวิตเพราะโดนหมาป่ากัดโอ้โห วันที่ 2 ก็ไม่น่าจะรอดมั้งเนี่ยนะฮะตอนนี้พี่อู๊ดได้ย้ายเอาอันนี้มาไว้ จะมาไว้ในบ้านนะท่านผู้ชมโอ้โหเฮ้ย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 ใจเย็นนะใจเย็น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 จ้าโต๊ะคราฟวางก่อนนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวขอทำเตาก่อนนะอันดับแรกนะ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหใจเย็นสิครับใจเย็นสิครับ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะขอเผาก่อนนะฮะ เผาถ่านนะฮะเพื่อจะทำทอสนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้ถ้าหัวใจเราเป็นสีฟ้าแปลว่าเราป่วยหนักแล้วนะตอนนี้นะท่านผู้ชมฮะ โอ้ มองอะไรไม่เห็นเลยนะ โอเคเดี๋ยวขอทำ ทอสแป๊บหนึ่งนะได้2อัน ก็ยังดีโอ้ยมืดแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โห โอ้ยโอเคนะ นี่ ติดตรงไหนอีกอันหนึ่งนะ โอเค ขอหลับพักผ่อนก่อนนะท่านผู้ชม นะฮะ เพื่อให้ฟื้นไข้นะวิธีการจะให้หัวใจเป็นสีแดงก็คือหลับอย่างเดียวนะ <laughs> จากที่สังเกตมานะ หลับครั้งเดียวอาจจะไม่เพียงพอ นี่เห็นไหมยังไม่เพียงพอนะอุ้ยแต่ว่าอาหารก็จะหมดด้วยนะท่านผู้ชมฮะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ขอหลับอีกสักครั้งได้ไหมฮะ ไม่ได้แล้วนะตอนนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวก่อนนะฮะ มีมีดมีขวาน เดี๋ยวไปหาอาหารก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวก่อนนะขอทำอะไรนะ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เอ้ย โอ้โห หอกอีกสักอันหนึ่งนะท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ยหมี <laughs> โอ้ยเอ้ยอย่ามานะเว้ยอย่ามานะเว้ยทีนี้ถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยนกอีกาก็ยังดีนะกินได้เปล่า <laughs> โอ้โห หิมะตกขนาดนี้โอ้โห ท่านผู้ชมครับเล่นยากมากนะฮะ ในการเอาชีวิตรอดบริเวณทุ่งน้ำแข็งแบบนี้นะ โอ้ดูสิเดินไปไม่ค่อยไหวอะมันลื่นด้วยนะท่านผู้ชมฮะเห็นไกลๆเห็นนกไกลๆฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหมึง โอ้ยเหนื่อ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 ย เฮ้ยนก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  ย่อย่อย่อ โอ้ยมันไม่มีกวางเลยเนาะ กวางเรนเดียร์มีไหม อุ้ยมีแต่หมีอะ อุ้ยดูดูดูลื่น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  โอ้ท่านผู้ชมฮะ ไม่น่ารอดนะขอไปหลับก่อนได้ไหมฮะ โอ้โหอาหารก็ ล่อยหลอนะฮะตอนนี้ โอ้โหหมีขวางทางอีก อุ้ยเล่นยากนะ ถ้าสู้กับหมีตอนนี้ก็มีแต่ตายกับตายนะ โอ้โหโอ้ยไปไม่ไหว เดินไม่ไหวเลยโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้โหโอ้โหเฮ้ยอ้วกด้วยช่วยไหมนะ โอ้โหไม่ใช่อ้วกนะเป็นหิมะนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้เฮ้ยทำไมมันเคลื่อนที่ไม่ได้นะ เคลื่อนได้อย่างละหน่อยโอ้โหอุ้ยจ๋ามา ไม่น่ารอดทุ่มหมีมาแล้ว ไอ้บ้าจะมาทำไม มาเลยมาเลย ไหนๆก็จะตายแล้วเอามา มาที่ลื่นโอ้โหมันเฮ้ยมันกลัวเราเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเฮ้ยไม่รอดแน่ รอดไหมรอดไหม มาสิโอ้โห ทีเดียวตายแล้วเว้ย โอ้โหท่านผู้ชมเล่นยากมากเลยนะวันที่2ไม่รอดนะฮะ เจ็บใจตัวเองนะฮะ ทำไงก็ไม่ได้นะ คือจะหา วิธีการเอาชีวิตรอดในดินแดนน้ำแข็งนะฮะ มันไม่รอดนะฮะ แต่จะไม่ยอมแพ้นะเราจะต้องอยู่ให้ได้นะบริเวณน้ำแข็งนะท่านผู้ชมเอาใจช่วยด้วยนะในวันที่3เจอกันใหม่เนาะสุขสันต์วันเด็กนะท่านผู้ชมบ๊ายบาย